น้องไข่ตุ๋นก็มาที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณยายหอมหวานนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจกันตลอดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ ขอบคุณแปดล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ไข่ตุ๋นรู้ว่าไปทางไหนก็หันหน้าไปทางโน้นเลยเนาะ ให้หันหน้ามาทักทายเลย นะ จริงๆนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณสิบห้าล้านดวงใจค่ะ ลมไม่แรงค่ะดูหน่อยนะคะ ลมไม่เสียงดัง พัดลมมาไปค่ะ แค่มีก่อนนะ อุ้ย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 ท้องใครนะอุ้ยอุ้ย ท้องใครนะอุ้ยอุ้ย ว้าว ทักทายหน่อยลูก อืม อืมทักทายทุกคนเลยลูก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นค่ะ สวัสดีค่ะ คนเดินทางขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้เป็นกำลังใจกับสามสาวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ คนเดินทางยายหอมหวานนะคะ ที่มาให้เป็นกำลังใจค่ะ คนเดินทางก็ทักทายยายหอมหวานนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ทักทายกันนะคะ ทุกคนเป็นเพื่อนกันเนาะ ขอบคุณ ยี่สิบสอง ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นิดหน่อย นิดหน่อย นั่น นิดหน่อย นิดหน่อย ได้ยินเสียงอะไรเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาละ มาละ นักโดดร่มไปละ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ จะไปไหนคะไข่ตุ๋น กระโดดลงมาจากเก้าอี้ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวจริงๆเนาะ ขอให้ฝนตกเหมือนเมื่อคืนเนาะ ก็จะดีนะคะ ที่ ที่ ที่สวนของคนเดินทางเป็นไงเนาะ ฝนตกแรงไหม ฝนตกเยอะไหมเนาะ ที่นาของสามสาวนี่ฝนตกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็คือมันเพิ่งตกแค่ครั้งสองครั้ง มันก็เลยยังไม่ชุ่มชื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าตกอีกสักหน่อยก็จะได้หญ้า หญ้าก็น่าจะขึ้นให้ได้วัว ให้วัวได้กินด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาแวะทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ อืม ไข่ตุ๋นรอใครลูกหืม หันหน้ามาสิคะไข่ตุ๋น ตุ๋นคะ น้องไข่ตุ๋น น้องไข่ตุ๋น หันหน้ามาหน่อยลูก ตุ๋น ตุนอ้าวอุตส่าห์บอกว่ารู้จักชื่อตัวเองไม่รู้จักแล้วบัดนี้ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น ตุ๋น อ่าขารับหน่อยเขาจะรู้ว่ารู้จักชื่อตนเองเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเรา สามสาวโมบอกว่าบัวอา ว่าแมวเรารู้จักชื่อตนเอง อันนี้ก็มีแมว ชิคเก้นอีกมาก่อกวนอีกนี่ <laughs> นี่นะไปแล้วนะคะสโลแกน กิน กิน กินแล้วก็กินนะคะ สโลแกนไข่ตุ๋นนี่คือกินกินกินแล้วก็กินนะคะ ตอนนี้ยังเล่นตัวอยู่เราดูอาหารอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะนั่นไง กินแล้วก็กิน <laughs> นึกว่าจะไม่กินมากินอีกแล้วขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณสิบหกล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ สามสาวขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณนะคะที่ให้หัวใจกันมานะคะหัวใจกอดๆมาให้นะคะคนเดินทาง คนเดินทางก็ สบายดีและคนเดินทาง คนคนเดินทางก็ เอฟ ซี ของดีมาแชร์นะคะก็อย่าลืมนะคะ คนดีมาแชร์ก็อันนี้ก็ไปดูมาแล้วก็โอ้ ปลูกผักสุดยอดเลยเทคนิคการทำการดูแล การปลูกพืชนะคะสุดยอดนะคะเกษตรอินทรีย์ อันนี้ก็ไปติดตามให้กำลังใจ ตลอดตลอดนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ขอบคุณยายหอมหวานนะคะ ขอบคุณคนเดินทางแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เดินหันหน้าหันหลังทีนี้จะไปไหนลองดูนะคะ หายไปแล้ว เหลือสามล้านดวงใจขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะทักทายมาให้กำลังใจกันค่ะ น่าเห็นไหมเขามีพัดลมเย็นนะ ตอนนี้ เวลาดี ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไข่ตุ๋นอิ่มหรือยังลูก ตุ๋น ไข่ตุ๋น ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋น ไม่ได้กินปลาทูแน่พรุ่งนี้นี่ ตุ๋น ตุ๋น ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋น ตุ๋น โอ้ย บ่จักซื้อบ่เจ้าบ่ได้กินบาทนี่ นี่ไงนะคะ มีตัวก่อกวนอีกตัวหนึ่ง ดำมิชชิ่ง มิชชิ่ง อ่ะ เดี๋ยวไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดู จะขึ้นคอนโดไหมนี่ ไม่ขึ้นเนาะ มาเรื่องข้างล่าง จะไปไหนจ๊ะ อ่ะ จะไปไหนนี่ เอ้า จะไปไหน ท่านจะไปไหนนี่ เอ้า ที่กว้างขวางเนาะ เราไม่ได้เอาไว้ในห้องนะคะ เราให้อิสระเสรี อ่า ทักทายกันนะคะ ชิคเก้นกับไข่ตุ๋นทักทายกัน พี่น้องกัน ต้องทักทายกัน ไม่ต้องแกล้งกันนะ อยู่ด้วยกันเด้อ นะ อยู่ด้วยกันนะ อย่าทะเลาะกันนะคะ อ่า ไป ดีนะนี่ยังนั่งอยู่ ไม่งงเงเนาะ ถ้างงเงก็โดดใส่กันเลยแล้ว <coughs> อืม อืม วันนี้จะได้จับภาพช็อตที่มันจะโดดขึ้นเก้าอี้ไหม ลองดูเด้อจะได้ไหมวันนี้ อ่ะ ลองดูก่อน กี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้น อ้าว ดูฝีมือไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋นจะโดดขึ้นได้ไหม อ่า ไม่ยอมโดดเหรอ โดดสิ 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 จะไปไหน โดด อึ๊บ เห็นไหมครับ โดดขึ้นไปแล้ว ทำตามคำสั่งเลยนะคะ สุดยอด สุดยอด ไข่ตุ๋นโชว์นะ ไข่ตุ๋นโชว์นะนี่ สุดยอดไข่ตุ๋น เก่งมาก ตุ๋น ไข่ตุ๋นครับ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จักชื่อตนเอง โอ้ย ขายหน้าละ คุณทราบว่า รู้ว่าตัวเองชื่ออะไร ไม่รู้ละ เดี๋ยวพี่คนเดินทางจะหัวเราะนะ ไปหมดแล้ว อะไร
แม่นบ่ทานมาเงินเขา
หืม
เขา
มาบอกสิ ต้องนะ
มีเงินก็บ่ได้เบิ่งบ่ตาย
ฮ่าฮ่า อ่า ไข่ตุ๋นโชว์หน้าตาละ ให้แฟนๆคลับได้ชมเนาะ ไข่ตุ๋นน่ารักนะคะ เมียตัวน้อยๆ อ้วนๆ กลมๆ นะคะ น่ารัก ยกขึ้นก็ประมาณสัก โอ้ น่าจะถึง สามกิโล น่าจะได้อยู่นะ สามกิโลเนี่ย มองหาใครเธอ หืม มองหาใคร หืม มองหากำลังใจบ่ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคนเดินทางค่ะ
มันโตไม่มีเลยบ่เตีย
เดี๋ยวนะคะกำลังพูดอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สามสาวก็จะมีคลิป นะคะ เกี่ยวกับแมว แล้วก็เกี่ยวกับธรรมชาติบ้านสวนนะคะ ที่เราจะลงให้ ทุกคนได้ ได้ติดตามเนาะ ช่วงเย็นๆนี้ก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นบ้างนะคะ อ่านอนละทีนี้นอนละ หันหน้ามาเห็นไหม รู้ว่ากล้องอยู่ทางไหนก็ไม่หันหน้ามา เดี๋ยวถ่ายให้ให้คนอื่นเห็นก่อน หันหน้าไปไหนเนี่ย เอาโชว์ความน่ารักหน่อย เพื่อนๆจะได้เห็นว่าน่ารักจริงนี่ อ่า ไข่ตุ๋นนั่นนี่ มีคนอิจฉาคนนึงนี่เดินวนไปวนมาไอชิเคน อ่า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณยายหอมหวานคนเดินทาง แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาให้กำลังใจกับสามสาวทุกช่วงทุกเวลานะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็เอ้ยไลฟ์สดครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ อย่าลืมติดตามเป็นให้กำลังใจกันนะคะ ใคร <laughs> เมียนบอกมันมีมันไม่มีแสงนะ ที่มันจะไปแสบตา มันไม่น่าจะมีอะไรนะดูก่อน มันไม่มีอะไร ไม่น่าจะแสบตาแต่ไม่อยากเข้ากล้องมั้งนี่ ไม่น่าจะใช่ ไม่อยากเป็นดารามากกว่า <laughs> อีกสักหน่อยอีกนาทีหนึ่งก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สามสาวขอบคุณยายหอมหวานคนเดินทางด้วยนะคะ และขอบคุณทุกคนที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สามสาวขอหยุดไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ กับคลิปใหม่ไลฟ์สดครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ